อือหือสัตว์ป่าเยอะแยะเลยเหรอลูก อ๋อพังหมดเลย
อืม
ตั้งไม้ลูก ตั้งไม้ครับ
อืมอืม
อันนี้อะไรลูกอันนี้เขาเรียกตัวอะไรลูก
อะไร
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรลูก
นี่บ่
Zebra โอเค ไหนลูก อันนี้อะไรลูก
อะไรบาน
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ
มาจานดีว่าเลย
Deer
เดีย
กวาง
จา
อันนี้อะไรลูก
วานเลี้ยอ่อน
No ไม่ใช่ lion
ให้เจอ
เออ tiger อันนี้อะไรลูก
จีระ
Giraffe ไหน lion ล่ะ lion
นี่ไงเลี้ยอ่อน
lion อะไรลูก
นี่อ่อนนั่นตีเถือ
No lion ก็คือสิงโต
ที่ติงโต
ครับ
มันใหญ่